สวัสดีครับทุกท่าน ผมแชมป์นะครับ จาก Channel Dice Gaming คลิปวันนี้เกี่ยวกับ Monk สาย combo แล้วก็อาชูล่านะครับ ทีนี้มาดูเรื่อง status ก่อนครับ ก็แน่นอนนะครับสาย combo เราเน้นเป็น AGI Strength แล้วก็มี Dex บางคนอาจจะอัพ INT ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีผลเวลาที่เราใช้ skill ก็อย่างแรกเลยครับ ผมพูดเรื่อง ASPD ก่อนละกัน ถ้าเกิดใส่เป็นสนับเนี่ย มันจะทำให้ ASPD เยอะกว่า ถ้าเกิดเป็นคาถาเนี่ยมันจะตกลงไปเหลือ 173 จากในคลิปนะครับ แล้วก็ ผมบอกก่อนละกันว่าเซิร์ฟนี้ครับไม่ใช่เซิร์ฟ exe เพราะงั้นมันเป็นคนละ patch กัน แต่ว่า ในคลิปนี้ผมอยากจะโชว์ให้ดูการอัพ skill แล้วก็อัพ status ครับ มาต่อกันที่ skill ครับ มันอัพได้หลายแบบมากเลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะอัพแบบกลางๆ เพราะว่าจะได้ให้ดูด้วยละกันว่า skill แต่ละแบบเป็นยังไงบ้าง triple นี่อัพเต็ม 10 ไปเลยนะครับ แต่ทีนี้บางคนอาจจะเล่นสายอาชูล่าด้วย หรือว่าไม่เล่นสายอาชูล่าด้วย เดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกทีนึง แต่อันนี้ที่ต้องอัพก็คือ chain combo 3นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง3แล้วก็มาอัพอาชูล่า อันนี้นี่คืออัพเล่นๆนะครับ skill Steel Body ใน patch ก่อนนะครับ เป็นตัว monk ก็เป็นตัวชนเหมือนกันนะ บางคนอัพ Vit มาแล้วก็ไปชนบอสครับ ใช้ skill นี้มันเพิ่มพวก def อันนี้อัพอีกแบบหนึ่งนะครับ ความจริงต่างกันไม่เยอะหรอก แต่ว่าผมจะลดไอ้ตรง Steel Body ลดลง ก็จะได้เอาไปอัพอย่างอื่นเพิ่มขึ้นครับ ทีนี้ลองอัพตามกันได้ครับ หรือว่าใครเห็นเหมาะสมว่าอยากเพิ่มอยากลดอะไรก็แล้วแต่เลยครับ นี่นะครับ อัพได้ประมาณนี้ ไอตัวหนึ่งนะครับไอตัว Spirit ครับ ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย มันทำให้เวลานั่งแล้วเราสามารถฟื้นพวก HP MP ได้ อันนี้คือแค่ลองอัพให้ดูนะครับ แต่ปกติผมว่าไม่ต้องอัพก็ได้ คืออัพอาชูล่าเต็ม 5 ไปเลย สำหรับคนที่อาจจะเล่นแล้วแบบไม่อยากเล่นอาชูล่านะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าให้อัพตัวหลบหลีก dodge เนี่ยครับเต็ม 10 แล้วก็อัพ iron เต็ม 10 นะครับ ถ้าเกิดจะใช้หมัด แล้วก็ triple เต็ม 10 พวก combo อะไรเงี้ยครับ อัพเต็ม 5 ไปเลยครับ แล้วก็อาจจะมาอัด Steel Body เต็ม 5 ครับ แล้วก็มีตัวฟื้น SP เท่านี้แหละครับ เมื่อพูดถึงเงื่อนไขในการต่อยนะครับ ก็ต้องชาร์จบอล 5 ลูกก่อนครับ 3 4 ครบอ่ะแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ Critical Explosion ปึ๊บเราก็ชาร์จอีก 5 ลูกครับ ในการต่อยนะครับ เราต้องรอ triple ขึ้นก่อนครับ แล้วตามด้วย chain combo ครับ แล้วก็ combo finish หลังจากกด combo finish แล้วครับ เราสามารถกด asura แล้วมันจะต่อยซ้ำได้เลยครับ จบคลิปแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเป็น monk สาย asura อย่างเดียวนะครับ คือใช้ PVP Guild War ล่าบอสครับ สวัสดีครับ